6 หน้าปัดรถยนต์ที่ทุกคนต้องรู้นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย 1 เลยนะคะ ไฟเตือนระดับน้ำมันนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าไฟเตือนขึ้นแสดงว่าน้ำมันใกล้จะหมดนั่นเอง แต่ทุกคนนะคะไม่ต้องไปกังวลนะคะ รถยังสามารถวิ่งได้ถึง 20-30 กิโลเมตรเลยนะคะ 2 นะคะ ไฟเตือนระดับน้ำมันเครื่องนะคะ เมื่อไฟนี้เตือนนะคะ แสดงว่าน้ำมันเครื่องมีเกณฑ์ต่ำมากแล้ว หรืออาจจะหมายถึงระบบหัวปั๊มมีปัญหานะคะ ถ้าไฟนี้เตือนนะคะ แนะนำให้เอารถเข้าศูนย์ไปตรวจทันทีเลยนะคะ 3 นะคะ ไฟเตือนความร้อนของเครื่องยนต์นะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าไฟนี้กำลังแสดงอยู่นะคะ แสดงว่ารถของเรานะคะกำลังมีความร้อนสูง แนะนำให้จอดพักนะคะ เช็คระดับหม้อน้ำและเอารถเข้าศูนย์ตรวจทันทีนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ไฟเตือนระบบเบรกค่ะ ไฟดวงนี้จะแสดงนะคะ ก็ต่อเมื่อเราลืมปลดล็อกเบรกมือนั่นเอง แต่ถ้าเราปลดล็อกเบรกมือแล้วสัญญาณยังขึ้นอยู่ แสดงว่าสัญญาณไฟมีปัญหาแน่นอนค่ะ แต่ก็จะมีบางรุ่นนะคะที่เป็นสัญญาณเตือนนะคะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ไฟเตือนระบบเครื่องค่ะ หากไฟนี้เตือนขึ้นนะคะ แสดงว่าระบบรถยนต์ของทุกคนกำลังมีปัญหานะคะ แนะนำว่าให้เอารถเข้าศูนย์ตรวจเช็คทันทีค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ไฟเตือนแบตเตอรี่ค่ะ หากไฟนี้แสดงขึ้นนะคะ แปลว่าแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะคะ หรือระบบไฟฟ้ามีปัญหาค่ะ แนะนำให้นำรถเข้าศูนย์นะคะ เพื่อทำการเช็คตรวจสภาพค่ะ ทุกการเดินทางนะคะ ทุกคนต้องตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทางด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากเซลล์ดรีมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆ ที่มีสาระแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทางไลน์แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ไลน์แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ